มาแล้วค่ะ โต๊ะแกงเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยนะคะ วันนี้เดี๋ยวนำเสนอเป็นงานสร้อยข้อมือน้ำหนัก2สลึงให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวจัดเป็นงานไซส์กลางๆนะคะประมาณ 16 ถึง 16.5 เซนให้ได้ชมกันนะคะ งานสไตล์เลสนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายเลสบิดยุ่งค่ะ เลสบิดยุ่งนะคะ ก็จะมีทั้งหน้าแคบแล้วก็หน้ากว้างค่ะ หรือจะเป็นงานเลสบิดซ้อนนะคะ ก็จะมีหน้ากว้างแล้วก็หน้าแคบเช่นเดียวกันนะคะ เซตนี้ก็จะเป็นงานเลสบิดราชันนะคะ แบบเงาล้วนนะคะ เป็นงานเกลี้ยงๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานเลสบิดแบนค่ะ จิกสายลวดลายนิดนึงนะคะ หรือจะเป็นงานปั๊มมังกรค่ะ แล้วก็จะเป็นงานบิดแบนนะคะ แบบแฟชั่นนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นลายยูลิงค่ะ ถ้าเน้นเป็นงานแข็งแรงตันๆนะคะ ก็จะเป็นนี้เลยค่ะ มีทั้งเป็นงานเลสอิตาลีค่ะ หรือจะเป็นแพรหลังเต่านะคะ เลสบิดนูน แล้วก็เลสบิดตาม้าค่ะ งานเลสสไตล์ของคุณผู้หญิงนะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายเลสหัวใจค่ะ ก็จะมี2แบบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นงานเลสแฟชั่นค่ะ เลสซีดีค่ะ สำหรับงานที่เป็นงานตกแต่งนะคะ ด้านบนตรงกลางเลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเน้นเป็นงานตกแต่งลูกตุ้มด้านบนเลยนะคะ สายสร้อยค่ะ ก็จะมีหลากหลายแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานซีตองนะคะ งานผ่าหวาย งานกระดูกมังกรค่ะ งานเบ้นนะคะ งานเกลียว หรือว่าจะเป็นงานลายรวงข้าวนั่นเองค่ะ ถูกใจลายไหนนะคะ จัดได้เลยนะคะ ส่วนงานเซตนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นงานลายเสือโคร่งค่ะ งานเกล็ดมรกตนะคะ หรือจะเป็นงานเม็ดข้าวโพดค่ะ ตกแต่งลวดลายตรงกลางด้วยนะคะ หรือถ้าชอบงานตุ้งติ้งเนี่ย ก็จะมีทั้งเป็นงานยูริงนะคะ ห้อยจี้น้องดาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นงานลายโซ่ฝรั่งค่ะ เป็นงานจี้ห้อยดาวหัวใจน่ารักมากเลยค่ะ ปิดท้ายกันด้วยงานชุดสุดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นงานลายเลสหัวใจค่ะ หรือจะเป็นงานเลสเกือกม้านะคะ ลายดอกพิกุลทั้งเส้นนะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นงานสองกษัตริย์ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นงานวิกตอเรียค่ะ หรือจะเป็นลายไดอาน่านะคะ ตกแต่งตุ้มสามกษัตริย์ด้วยนะคะ แบบสินค้านะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายลวดลายเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ขนาดไซส์ข้อมือแบบไหนนะคะ ก็สามารถทักมาหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ สามารถแจ้งขนาดความยาวได้เลยนะคะ ทักมาได้ทั้งทาง Facebook นะคะ ทาง LINE นะคะ หรือว่าลูกค้าที่รับชมผ่าน TikTok YouTube นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องๆแอดมินเนี่ยคอยไปตอบคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ